Hello, my little Miss Sunshines, and welcome back to my show, English Off the Wall, an alternative English experience for learners who don't go by the rules. ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ เป็น EP ที่ 3 EP นี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสื่อบันเทิงสนุกๆกันอีกแล้ว ซึ่งเราพูดถึงหนังไปแล้ว เราพูดถึงซีรีส์ก็พูดถึงไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไป ก็คือเพลงนะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยก็เป็นเพลงจากศิลปินที่เราชื่นชอบมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้พูดถึงนะ เพราะว่าเธอคนนี้นะคะก็คือ Ariana Grande ค่ะ As mentioned, for today's episodes, we're going to talk about a song from an album called Eternal Sunshine. สำหรับอัลบั้มนี้นะคะเป็นคอนเซปต์อัลบั้มค่ะ ก็คอนเซปต์อัลบั้มจะต่างจากอัลบั้มทั่วไปตรงที่ เมื่อมีธีมขึ้นมาธีมหนึ่งแล้วเนี่ยเพลงทุกเพลงก็จะต้อง วนอยู่รอบธีมนั้นเหมือนกันทั้งหมดทั้งอัลบั้มนะ แล้วก็อาริอาน่าเนี่ยก็พูดถึงประเด็นของวิธีการต่างๆที่คนเราเนี่ยใช้เพื่อที่จะ cope กับ heartbreak นะคะ หรือว่าความเจ็บปวดจากการที่เราสูญเสียความรัก หรือว่าการเลิกลากับคนรักไป ในความเห็นของเรานะคะ ก็มองว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่เขียนได้เศร้าที่สุดเท่าที่อารีนาเคยเขียนมาเลยนะ เขาเคยเขียนเพลงเกี่ยวกับการ move on หรือว่ากับเป็น break up song ต่างๆเนี่ยเขาเคยเขียนมาก่อน แต่ว่าครั้งนี้เขาทำได้ดีมากจนความหมายของมันเนี่ยกินใจ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตีแสกหน้าคนที่แบบสูญเสียความรักไปแบบจังๆเลยอะทำให้เรารู้สึกอินไปกับ หลายๆเพลงในอัลบั้มมากๆนะคะ ซึ่งหลายคนที่เห็นชื่ออัลบั้มนี้นะคะ Eternal Sunshine ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนใช่ไหม จริงๆแล้วหลายคนอาจจะเคยเห็นคำนี้นะคะมาจากชื่อหนังเป็นหนังรักยุค 2000 นะคะมาจากเมื่อปี 2004 ที่มีชื่อว่า The Eternal Sunshine of the Spotless Mind นำแสดงโดย Kate Winslet แล้วก็ Jim Carrey นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเช่นเดียวกับ ใน pop culture ทั่วๆไปอ่ะการที่ชื่อมันมาบังเอิญเหมือนกันเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นเรื่องบังเอิญ ส่วนใหญ่จะเป็นความตั้งใจนะคะ ก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ พอเราได้เห็น MV แล้วก็ได้เห็นเนื้อเพลงนะ หลายคนก็น่าจะเดาออกว่า เรื่องนี้มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนัง เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องลบความทรงจำเกี่ยวกับคนรักเก่าเนี่ยเป็นธีมที่เด่นชัดมากในหนัง ซึ่งคอนเซปต์อัลบั้มแล้วก็ MV เนี่ยเอามาใช้ค่ะ ซึ่งโฟกัสของเราในวันนี้นะคะก็คือเพลง We Can't Be Friends Wait for Your Love แล้วก็มิวสิกวิดีโอของเพลงนี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเข้าไปในเนื้อเพลงนะคะ เราจะมาดูฉากสำคัญใน intro ของ MV กันก่อนนะ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย อารีนาก็จะนั่งอยู่ใน waiting room ของสถานที่ที่แบบดูเหมือนจะเป็นโรงพยาบาล ดูเหมือนจะเป็นคลินิกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เขาก็กำลังจะเซ็นเอกสาร ซึ่งในเอกสารเนี่ยก็มีข้อความนี้อยู่นะ ข้อความนี้ก็คือ "You have given extensive thought behind your decision and give Brighter Days Inc. exclusive permission to remove this person completely from your memory" แล้วก็เซ็นชื่อนะคะ เขียนว่า Peaches เมื่อเราอ่านไอ้ข้อความในเอกสารเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเอกสารเนี้ยมันเป็นเอกสารของสถาบันการแพทย์บางอย่างที่มีชื่อว่า Brighter Day Inc. นะคะ สามารถแปลเป็นไทยได้ว่าบริษัทเพื่ออนาคตที่สดใสจำกัดอะไรประมาณนี้ แล้วก็เนื้อความท่อนสุดท้ายในเอกสารนะมีเนื้อหาว่าถ้าคุณเซ็นลงไปในเอกสารเนี้ยแปลว่าคุณคิดมาดีถี่ถ้วนแล้วนะคะที่จะเข้ารับกระบวนการ โดยใช้คำว่า give extensive thought โดยคำว่า give a thought นะคะเป็น expression ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะแปลว่าคิดหรือว่าพิจารณาหรือว่าเก็บไปคิดอะไรอย่างเงี้ย give a thought แล้วก็มีคำว่า extensive เพิ่มเข้าไปก็คือคำว่า extensive ก็คือแบบยาวนานหรือว่ากว้างขวางหรือว่าถี่ถ้วนนั่นแหละก็คือ give extensive thought ก็คือเราคิดมาดีแล้วใช่ไหมในการที่เราจะเข้ารับการลบความทรงจำมันเนี่ย แล้วก็กระบวนการนี้นะคะก็คือการ remove this person completely from your memory ก็คือ Ariana ตัวละครเนี่ยที่ Ariana แสดงเป็นเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาต้องการที่จะเอาคนคนนี้ออกจากความทรงจำของเขา ซึ่งก็แปลว่าจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างเฉพาะเจาะจงว่าจะเอาใครออกไปจากความทรงจำซึ่งตัวละครแฟนเก่าที่จะปรากฏใน MV นะคะก็นำแสดงโดย Evan Peters ค่ะ แล้วก็ตัวอารีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ชื่ออารีอานานะใน MV เขาใช้ชื่อว่า Peaches ซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนเป็นการตะโกนบอกอะว่าฉันได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังจริงๆ เพราะว่าตัวละครในหนังนะคะก็ใช้ชื่อว่า Clementine ค่ะนางเอก ซึ่ง Clementine เนี่ยแปลว่าส้ม แล้วตัวละครอารีอานาเนี่ยก็ใช้ชื่อที่เป็นชื่อผลไม้เหมือนกันก็คือ Peach นั่นเอง
I didn't think you'd understand me. How could you ever even try?
สำหรับ verse แรกนะคะของเพลงก็สื่อว่าอารีอานาซึ่งเป็นผู้ที่ร้องเพลงนี้อยู่เนี่ยเขาต้องการที่จะทำสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะเข้าใจยากสักหน่อย ซึ่งผู้ที่ฟังอยู่เนี่ยหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะแฟนเก่าของเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเขากำลังจะทำอะไร ซึ่งไอสิ่งเนี้ยเขาไม่ได้บอกชัดเจนค่ะว่าเขากำลังจะทำอะไร แต่ว่าเราอาจจะตีความว่ามันหมายถึงการลบความทรงจำเหมือนใน MV หรือเปล่านะ หรือว่าหมายถึงอย่างอื่น
I don't wanna Toe, but I don't wanna hide, but I don't wanna feed this monstrous fire. Just wanna let this story die, and I'll be alright.
ในท่อนนี้นะคะ อารีอาน่าก็บอกว่าไม่อยากที่จะเบี่ยงประเด็นค่ะ ความน่าสนใจก็คือตอนที่เขาใช้คำว่าเบี่ยงประเด็นเนี่ยเขาใช้คำว่า tiptoe tiptoe เป็นคำที่ถ้าแปลตรงๆ มันก็จะแปลว่าเดินเขย่ง หรือว่าเดินย่อง หรือว่าทำอะไรที่มันดูลับๆล่อๆนิดนึงนะคะ ก็ใน context เนี้ยก็แปลว่าการไม่พูดตรงๆอ่ะ การปิดบังอะไรบางอย่างประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ในเนื้อเพลงเนี่ยระบุว่าเขาไม่อยากที่จะทำ
We can't be friends, but I'd like to just pretend. You cling to your papers and pens, wait until you like me again.
เสร็จแล้วเราก็เข้าท่อนคอรัสนะคะ หรือว่าท่อนฮุกเลยอย่างรวดเร็ว ในท่อนนี้ก็พูดว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก แต่ว่าฉันก็ยังอยากที่จะหลอกตัวเองต่อไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการใช้ metaphor นะคะก็คือการที่ clings to papers เนี่ย you clings to paper ก็คือตีความได้หลากหลายนะ แต่ว่าโดยมากเนี่ยเมื่อเราพูดถึง pens และพูดถึง papers เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง imaginative มีการใช้ความคิดหรือว่าจินตนาการว่าถึงสิ่งต่างๆนะ โดยอารีอาน่าก็หวังว่าอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะยังมีเฝ้าเขียนหรือเฝ้าจินตนาการถึงความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีร่วมกัน แล้วตัวเธอเนี่ยก็ยังรออีกฝ่ายให้แบบกลับมาชอบเธออีกครั้งหนึ่ง
Me and my truth, we sit in silence. Baby girl, it's just me and you.
เนื้อเพลงท่อนนี้นะคะร้องว่าฉันนั่งอยู่กับความจริงของฉัน ความจริงจากฝั่งของตัวเอง นั่งอยู่เงียบๆกันแค่นั้น แล้วก็ไม่พูดอะไร แล้วในท่อนถัดมาเขาก็พูดว่า baby girl แล้วก็พูดว่าเรายังมีกันอยู่แค่นี้นะ เราไม่มีใครอีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งในการตีความของเราอะเราคิดว่ามันคือการที่เอาไอ้ my truth เนี่ยมา personify เป็นคน เหมือนกับว่าความจริงเนี่ยเป็นคน แล้วก็นั่งอยู่กับอารีอาน่าแล้วอารีอาน่าก็ไม่ได้พูดกับผู้ฟังนะ แต่พูดกับความจริงเนี่ยแหละว่า เฮ้ย ฉันกับเธอมีกันอยู่สองคนนะ ซึ่งมันหมายความว่าอารีอาน่าเนี่ยไม่มีใครเลย มีแค่ความจริงเท่านั้นที่อยู่ข้างเธอ แล้วก็จะไม่ตายจากไปไหนอยู่กันแค่สองคนเท่านั้นแหละ
'Cause I don't wanna argue, but I don't wanna bite my tongue, yeah, I think I'd rather die.
ถัดมาก็พูดว่าไม่อยากจะทะเลาะแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะ bite my tongue คำนี้เป็นสำนวนนะคะ แปลว่ากัดลิ้นตัวเองอะถ้าแปลตรงๆ แต่ถ้าแปลตามความหมายจริงๆในเพลงนี้ก็คือไม่อยากที่จะอดรนแล้วก็ไม่พูดในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพูด สิ่งที่ฉันอยากจะพูดเนี่ย ฉันไม่อยากจะทำสิ่งนี้ ฉันจะต้องพูดให้ได้
You got me misunderstood, but at least I look this good.
ท่อนนี้พูดถึงการที่เราโดนเข้าใจผิด แต่ก็ยังสามารถที่จะแบบเชิดหน้า แล้วก็มั่นต่อไปได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะถูกเข้าใจผิดแต่ในเรื่องนี้ฉันก็ยังสวยอยู่ยังเลิศที่สุด
Know that you made me. I don't like how you paid me, yet I'm still here hanging.
ท่อน bridge นะคะ ก็พูดว่าขอให้รู้ไว้ว่าคนที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้เธอเองก็มีส่วนเหมือนกัน แล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบไอ้ภาพที่เธอมองเห็นเราเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักทีนึง
Know what you made me. It's something like a daydream, but I feel so seen in the night. So for now, it's only me. And maybe that's all I need.
แต่ที่เรายังอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเป็นในสิ่งที่เขาเห็นว่าเราเป็นนะ ภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นฝันเหมือนเป็นฝันกลางวันนะคะ ใช้คำว่า daydreaming แต่เรารู้สึกว่าเรามีตัวตนมากกว่าในตอนกลางคืนอะถึงแม้ว่าในกลางคืนเนี่ยมันจะมีแค่เรา เราไม่มีใครนอกจากตัวเราเอง แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็ได้ ทั้งหมดนี้ที่ทุกคนได้ฟังมานะคะ ก็มัดรวมกันเป็นหนึ่งเพลงของ Ariana Grande ก็สามารถตีความได้หลากหลายมากๆนะคะ มีคนตีความว่าเป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนรักเก่าที่ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่อะและความเจ็บปวดนั้นก็เราก็รับมือกับมัน เราไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงดี แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีก theory หนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าเพลงนี้จริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงคนรักเก่าคนไหนเลย แต่ว่าพูดถึงความสัมพันธ์ของ Ariana กับแฟนคลับของเธอนะคะในช่วงปีที่ผ่านมา ใครที่ติดตามข่าวบันเทิงฝั่งตะวันตกนะคะ จะพอได้ยินข่าวมาบ้างเล็กน้อยหรือเปล่า เป็นข่าว gossip ซุบซิบว่า Ariana เนี่ยไปเป็นมือที่ 3 ในความสัมพันธ์ของนักแสดง Ethan Slater กับภรรยาเก่าของเขา ซึ่งในช่วงนี้ Ariana ก็สูญเสียแฟนคลับไปมากพอสมควรนะคะ มีหลายคนที่ตัดสินใจว่าจะไม่ติดตามผลงานเพลงของเธออีกแล้ว เพราะว่าเธอเป็นมือที่ 3 ของคนอื่น ซึ่งไอ้ข่าวลือเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว Ariana เนี่ยตัดสินใจที่จะเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์กับแฟนคลับตอนนั้นที่มันพังลงไป แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นั้นมันยังพังอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมให้กลับมาดีเหมือนเดิม แต่ตัวเธอก็หวังว่าแฟนคลับจะกลับมามองเห็นตัวเธอที่เป็นเธอจริงๆ แล้วก็กลับมาชอบเธอเหมือนเดิมนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเท่านั้นนะคะ จากอัลบั้มที่มีชื่อว่า Eternal Sunshine ของ Ariana Grande นอกจากเพลงนี้ที่เราได้ฟังกันไป ก็ยังมีอีก 13 เพลงที่เราสามารถไปฟังกันได้เลยเต็มอัลบั้มจุกๆ แล้วนอกจากนี้นะคะ ที่เราเกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นน้ำจิ้มนะว่ามันมีที่มามาจากหนัง หรือได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเนี่ย และตามสไตล์ของ The Momentum นะคะ อะไรที่มันมีเกร็ดประวัติศาสตร์หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่มันติดสอยห้อยตามมากับเพลงเนี่ย เราก็ ย่อมอดใจไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงมันแน่นอนทำไมหนังรักธรรมดาธรรมดาที่ดูเหมือนเป็นหนังทั่วไปรักๆเลิกๆดาษดื่นในช่วงปี 2000 ต้นๆเนี่ยถึงได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจหลักในการทำอัลบั้มนี้ของ Ariana ได้สำหรับคนที่เคยเห็นหนังแค่ผ่านๆแล้วก็ไม่เคยดูนะก็จะรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันมีความเป็นไซไฟอยู่นะ ก็คือถ้าใครลองไปเปิดดูอ่ะก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีความเป็น Black Mirror อยู่นิดๆมีความ speculative fiction อะซึ่ง มันใช้พล็อตของการที่คนรักเก่าสองคนที่มันไปกันไม่รอดเนี่ยมันตัดสินใจที่จะลบความทรงจำเกี่ยวกับอีกฝ่ายออกไป เพื่อที่จะไม่ต้องรับมือกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นหลังจากที่ต้องเลิกลากันไปใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือสองคนนี้ก็ยังคงวนกลับมาพบกันแล้วก็มาทำความรู้จักกันอีกรอบโดยที่ไม่รู้ว่า อีกฝ่ายเป็นใคร ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเคยเป็นคนรักของตัวเองมาก่อน และจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเจาะลึกลงไปยิ่งกว่านี้อีก ก่อนมันจะมาเป็นหนังเนี่ย Eternal Sunshine คำนี้เนี่ยมันเคยปรากฏ ในกลอนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก่อนแล้วนะคะ เขียนโดยกวีที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์โป๊ปที่มีชื่อเสียงในช่วงศตวรรษที่ 18 นะคะ เป็นยุค Neo Classical เขาก็เขียนกลอนอันนี้ขึ้นมาเป็นกลอนเกี่ยวกับแม่ชีคนหนึ่ง ซึ่งมีความรักให้กับ ชายที่มีชื่อว่าเอเบลาร์ดแล้วกลอนอันเนี้ยมันก็พูดถึงความรักของเธอที่ แม้ว่าตอนนี้เธอเป็นแม่ชีแล้ว แล้วเธอก็จำเป็นที่จะต้อง devote ตัวเธอให้กับพระผู้เป็นเจ้า แต่แล้วเธอก็ไม่สามารถที่จะลืมผู้ชายคนนี้ไปได้สนิท เพราะว่าเขาเป็นเหมือนแสงตะวันที่ส่องอยู่ภายในใจของเธอนะคะ เป็น eternal sunshine ที่ไม่รู้ดับ แล้วนี่นะคะก็คือคำว่า eternal sunshine ค่ะ ที่ต่อมากลายมาเป็นหนัง แล้วก็ถูกพัฒนาต่อมาเป็นแรงบันดาลใจของอัลบั้มของ Ariana ที่เราได้ฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Eternal Sunshine เซอร์ไพรส์ไหมที่คำสั้นๆที่มันเป็นชื่ออัลบั้มเนี่ยแค่นี้มันสามารถพาเราย้อนเวลากลับไปได้ ที่แรกคือย้อนกลับไป 20 ปี กลับไปดูหนังเมื่อ 20 ปีที่แล้วเป็นหนังรักชื่อดัง เสร็จแล้วก็ยังย้อนกลับไปอีกต่อไปอีก 200-300 ปี ไปดูว่ามันเป็นกลอนเกี่ยวกับแม่ชีคนหนึ่งที่ต้องลืมความรักครั้งเก่า ส่วนตัวนะเราก็ชอบบทสรุปของเพลงนี้มากๆนะคะ We Can't Be Friends Wait for Your Love เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว แล้วก็เราก็ยังคงอาลัยอาวรณ์กับมัน เราเจ็บปวดกับมันได้ เราเสียใจกับมันได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังวนกลับมาที่การค้นพบตัวเองที่อาริอาน่าเนี่ยก็ยังพูดถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้ลืมนะว่าตัวเองตรงไหนในตอนจบ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้สูญเสียตัวเองไปทั้งหมด คนที่ชอบเพลงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ฟังแล้วอ่ะก็อาจจะมองเห็นตัวเองในเพลงนี้ด้วยว่าในช่วงที่เราจะต้องรับมือกับความสูญเสียความรักไปเนี่ยเราอาจจะต้องผ่านกระบวนการทางจิตใจมากมายกว่าจะมาถึงจุดที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นใครและจะทำยังไงกับตัวเองในสถานการณ์นี้ต่อไปได้ดี นอกเหนือจากเพลงนี้แล้วนะคะ ในอัลบั้มก็ยังมีเพลงอื่นที่มีความหมายดีๆ อีกหลายเพลงเลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองฟังดูนะ กับ Eternal Sunshine สำหรับรายการ English off the Wall ของเรานะคะ ในวันนี้ก็จะต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ขอให้ทุกคนฟังเพลงอย่างมีความสุข แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you next time.